NEW VMS HandHeld เครื่องบันทึกผู้มาติดต่อ AUTO PAY V3 สามารถพกพาง่ายไปได้ทุกที่ เชื่อมต่อจากการใช้งานผ่าน Wi-Fi หรือซิมมือถือได้ 2 ซิม ระบบ D-Park Parking Solution ขั้นตอนแรก ล็อกอิน ID ผู้ใช้งาน ขั้นตอนที่ 2 หน้าจอแสดงรถเข้าและออกทั้งหมดแบบเรียลไทม์ ขั้นตอนที่ 3 เพิ่มและบันทึกผู้มาติดต่อใหม่ โดยกรอกข้อมูลบ้านเลขที่ ชื่อผู้ขอเข้าพบ เลขทะเบียนรถ จุดประสงค์การเข้าพบ ชื่อผู้มาติดต่อ ขั้นตอนที่ 4 เครื่องปริ้นสลิปพร้อม QR Code ออกมา และตัวเลขเข้าพื้นที่ก็จะอัปเดตขึ้น ขั้นตอนที่ 5 สามารถสแกนคิดค่าบริการการใช้พื้นที่เป็นจำนวนเงิน ที่เราตั้งไว้รายชั่วโมงกี่บาทกี่นาทีก็ได้ สลิปใบเสร็จรับเงินจะแสดงรายละเอียด เวลา วันที่ การเข้าใช้พื้นที่